ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องกะทิเป็นสายรัดข้อมืออัจฉริยะติดตามสุขภาพวัยเก๋ายุค 5G ครับมีการเผยโฉมกะทิสายรัดข้อมืออัจฉริยะสำหรับวัยเก๋ายุค 5G ผลงานของ 5 หน่วยงานรัฐ นะครับมารู้จักกะทิกันสายรัดข้อมืออัจฉริยะตัวช่วยติดตามสุขภาพวัยเก๋ายุค 5G ฝีมือคนไทยจากความร่วมมือ นะครับ ของ 5 หน่วยงานรัฐ นะครับ เพื่อเพิ่มสวัสดิการผู้สูงอายุ แล้วก็เตรียมความพร้อมก้าวสู่ Thailand Personal Health AI กะทิเกิดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช. ได้สนับสนุนเงินจากกองทุนวิจัยและการพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ หรือกทปส.เพื่อดำเนินโครงการวิจัยแนวทางเพิ่มศักยภาพการเข้าถึง สวัสดิการทางสังคม และมีการใช้ประโยชน์เทคโนโลยีดิจิทัลในกลุ่มผู้สูงอายุ เพื่อนำเอาประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในกลุ่มผู้สูงอายุจนเกิด prototype สายรัดข้อมืออัจฉริยะที่เรียกว่ากะทิ ที่เป็นหนึ่งใน box set ของอุปกรณ์ IoT สำหรับติดตามข้อมูลสุขภาพของผู้สูงอายุขึ้นมา กะทิเป็นอุปกรณ์ IoT Health Monitoring ต้นแบบของโครงการวิจัยแนวทางเพิ่มศักยภาพ การเข้าถึงสวัสดิการทางสังคม และการใช้ประโยชน์เทคโนโลยีดิจิทัลในกลุ่มผู้สูงอายุ ที่สามารถติดตามข้อมูลสุขภาพของผู้สูงอายุ มาในรูปแบบสายรัดข้อมืออัจฉริยะที่ทำงานเป็น ระบบแบบเรียลไทม์ โดยมีฟีเจอร์ที่เข้ามาช่วยในการบริหาร จัดการดูสุขภาพของผู้สูงอายุ ฟีเจอร์ของกะทิมีอะไรบ้างตั้งแต่การวัดอัตราการเต้นหัวใจหรือว่า heart rate การวัดอุณหภูมิของร่างกายหรือว่า temperature การวัดความเข้มข้นของออกซิเจนหรือว่า oxygen saturation การนับจำนวนก้าวและระยะทางการเดิน นะครับ ระบบ sleep monitor ที่บันทึกการนอนหลับว่านอนได้หลับ มากน้อยแค่ไหนนานแค่ไหน ระบบวัดการเผาผลาญแคลอรี่แบบ all day activity สามารถกันน้ำได้ลึก1เมตร ไม่เกิน30นาที อะไรอย่าง โดยกะทิมีระบบการยืนยันตัวตนด้วย QR code โดยในอนาคตสามารถต่อยอดในเรื่องของ calling feature และก็ SOS feature จะส่งพร้อมตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบัน หากเกิดอุบัติเหตุ กับผู้สวมใส่ ซึ่งจะสามารถเชื่อมการทำงานกับเจ้าหน้าที่ที่หน่วยฉุกเฉินทางการแพทย์ได้อย่างรวดเร็ว กะทิสามารถบันทึกข้อมูลผ่านซิมโทรศัพท์มือถือในเครือข่ายใดก็ได้ <coughs> อีกทั้งยังสามารถ <coughs> บันทึกลงกล่อง Access Point เพียงแค่เสียบปลั๊กก็สามารถส่งข้อมูลได้เลย โดยไม่ต้องมีการลงแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มือถือ และลงทะเบียนผ่านอีเมล เพื่อลดความยุ่งยากในขั้นตอนต่างๆสำหรับการใช้งานของผู้สูงอายุ นะครับสำหรับกะทิเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ box set สำหรับวัดค่าสุขภาพครบจบใน 1 กล่อง ซึ่ง box set จะมีอุปกรณ์ Medical IoT ต่างๆ สามารถวัดค่าสุขภาพต่างๆ ที่เป็นแบบ Home Medical Grade ได้แก่วัด เครื่องวัดความดันโลหิต เครื่องตรวจน้ำตาลในเลือด และเครื่องวัดความเค็ม ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ผู้สูงอายุสามารถวัดค่าและส่งข้อมูลด้วยตัวเอง ผ่านกล่องเกตเวย์เชื่อมต่อเครื่องมือแพทย์ในการส่ง ข้อมูลเข้าระบบ <coughs> อุปกรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพัฒนาขึ้นจากสถานการณ์จำลองของบริการดิจิทัลบนพื้นฐานเทคโนโลยี Internet of Things หรือ 5G ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานไม่น้อยกว่า 5 หน่วยงาน อาทิ กทปส กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.หน่วยบริการและการจัดการ ทุนด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา การวิจัยและการสร้างนวัตกรรม หรือว่าพบค และก็สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสชอะไรพวกนี้ ผู้สูงอายุได้มีการทดลองใช้ระบบนำร่องดังกล่าวถึง 2,000 ราย และบรรจุเป็นแผนปฏิบัติราชการของจังหวัดเป้าหมาย พื้นที่ ทั้ง 4 จังหวัดได้แก่จังหวัดลำปาง จังหวัดขอนแก่น จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดสงขลา โดยผู้ใช้บริการมีความพึงพอใจในโครงการไม่น้อยกว่า 80% ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จจากโครงการวิจัย แนวทางเพิ่มศักยภาพการเข้าถึงสวัสดิการทางสังคมและการใช้ประโยชน์เทคโนโลยีดิจิทัลในกลุ่มผู้สูงอายุ ปัจจุบันโครงการที่กทปส.สนับสนุนสามารถสร้าง prototype เพื่อนำร่องไปใช้ประโยชน์ได้ โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กทปส.กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.หน่วยบริการ และจัดการทุนด้านพัฒนากำลังคนและทุนด้านการพัฒนาสถาบันศึกษาการวิจัยและการสร้างนวัตกรรมหรือว่าพคบ.สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.อะไรพวกนี้ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอว.ผู้ว่าราชการจังหวัด <coughs> องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าอบจ.และเทศบาล โดยหน่วยงานต่างๆได้ร่วมมือหารือ เรื่องราวของการวางแผนการดำเนินงานร่วมกันแบบบูรณาการเพื่อส่งเสริมให้เกิดสวัสดิการผู้สูงอายุ ยุค 5G Digital Health Innovation ให้เกิด ขึ้นเพื่อเตรียมเข้าสู่ Thailand Personal Health AI ความร่วมมือในครั้งนี้นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการบูรณาการความร่วมมือของ กระทรวงทบวงกรมและหน่วยงานภาครัฐระดับจังหวัด รวมถึงผู้บริหารส่วนท้องถิ่นที่ได้เข้ามา ช่วยกันสนับสนุนผลักดันให้เกิดสวัสดิการผู้สูงอายุยุค 5G ผ่านการทำ Digital Health Innovation เพื่อให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความสม่ำเสมอในการดูแลสุขภาพ และสามารถใช้ชีวิตในสังคมระยะยาวได้อย่างมีความสุข ตลอดจนภาครัฐยังได้มีข้อมูลสุขภาพของผู้สูงอายุทั้งประเทศ เพื่อเตรียมตัวก้าวสู่การทำ <coughs> Thailand Personal Health AI กับกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอว รวมทั้งหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในลำดับต่อไปนี้ ในลำดับต่อไปโดยมีความมุ่งหวังให้ผู้สูงอายุของไทยมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีชีวิตยืนยาว และก็มีคุณภาพ นะครับเห็นหรือยัง มีกะทิแล้วอนาคต คงได้ใช้กันทั่วหน้าทุกคนในผู้สูงอายุ นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ